มาแล้วเจ้า ใผตี้ขอสูตรขนมจีบต้มไว้นะเจ้า แม่ต้อมมีสูตรหมูเด้งๆ นุ่มๆ มาฝากตวย แล้วก็เทคนิคก๋านห่อขนมจีบขั้นเทพเลยนะเจ้า ท้ายคลิปก็คำนวณต้นทุนหื้อเหมือนเดิมเจ้า เฮาจะทำไส้ขนมจีบก่อนนะเจ้า ก่อนอื่นก็เตรียมสามเกลอนะเจ้า ก็จะมีพริกไทย รากผักชี แล้วก็กระเทียมนะเจ้า โขลกหื้อละเอียดเลยเจ้า เอาหื้อละเอียดละเอียดเลยนะเจ้า ใจ๊หมูบดติดมันกิโลนึ่งกับแหม 100 กรัมนะเจ้า แล้วก็หมูเด้งสองถุง 400 กรัมนะเจ้า รวมน้ำหนักหมูตึงหมดกิโลเกิ่งนะเจ้า เอาสามเกลอ แล้วก็เอาเครื่องปรุงทุกอย่างนะเจ้า ใส่ลงไปเลย ยกเว้นแครอทกับต้นหอมซอยนะเจ้า เฮาจะเอาไว้ใส่ทีหลังเนาะ อัตราส่วนผสมต่างๆ น่ะ แม่ต้อมใส่ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วนะเจ้า ผสมหื้อเข้ากั๋นแล้วก็นวดจ๋นเหนียวดีเลยเจ้า นี่นะเจ้า นวดจ๋นเหนียวแล้วเฮาก็ใส่แครอทนะเจ้า แล้วก็ต้นหอมซอยนะเจ้า อันนี้คลุกเคล้าหื้อเบามือหน่อยนะเจ้า ก็เดี๋ยวเฮาจะหมักไว้นะเจ้า อย่างน้อย 1 ชั่วโมงนะเจ้า เอาใส่ตู้เย็นไว้เลยเนาะ วันนี้จะทำขนมจีบกุ้งตวยนะเจ้า แม่ต้อมเอาเส้นดำตี้อยู่หลังกุ้งนะเจ้า เอาออกก่อนเนาะ แล้วก็เอาเปลือกกุ้งออกไว้ก้าหางมันนะเจ้า เนี่ยเจ้า เหลือหางกุ้งไว้นะเจ้า ทาน้ำมันลงบนถาดเลยนะเจ้า ก๋านบ่หื้อขนมจีบติดถาดนะเจ้า น้ำมันเจียวกระเทียมก็ได้ หรือว่าน้ำมันงาอย่างแม่ต้อมก็ได้นะเจ้า ใจ๊แผ่นเกี๊ยวอย่างดีสำหรับต้มหรือนึ่งนะเจ้า ห่อขนมจีบกุ้งกั๋นก่อนนะเจ้า เอาหมูเด้งน่ะทาลงไปก่อนนะเจ้า แล้วก็เอากุ้งวาง แล้วก็ปิดหมูแหมกำนึ่งนะเจ้า ถ้ากุ้งมันงอนะเจ้า เฮาก็จะเอามีดปาดต๊องกุ้งอย่างอี้นะเจ้า กุ้งมันจะได้บ่งอเนาะ กุ้งมันจะได้เหยียดตรงนะเจ้า เนี่ยเจ้า เฮาใส่หมูก่อน แล้วก็เอากุ้งวาง แล้วก็เอาหมูทับแหมกำนึ่งนะเจ้า เสียงในคลิปนี้บ่ใจ้เสียงฝนตกนะเจ้า มันเป๋นเสียงบ่อป๋าแม่ต้อมนะเจ้า บ่อป๋าแม่ต้อมนี่แม่ต้อมเปิดน้ำ มันเป๋นเหมือนน้ำตกอะ มันก็เลยดังเหมือนฝนตกตลอดเวลาเลยนะเจ้า ก๋านห่อขนมจีบไส้หมูนะเจ้า จะใจ๊ถ้วยน้อยๆ แบบนี้นะเจ้า เอาแผ่นเกี๊ยววางบนถ้วย แล้วก็ตักหมูใส่ลงไป แล้วก็เอาป๋ายแผ่นเกี๊ยวนะเจ้า หุ้มเข้าไปแล้วก็กดหื้อแน่นหน่อยนะเจ้า ถ้วยตี้แม่ต้อมใจ๊เนี่ย เป๋นถ้วยสำหรับใส่ข้าวใส่น้ำบูชาพระ หรือไหว้เจ้าตี้เฮาเนี่ยละเจ้า แม่ต้อมซื้อมา 20 บาทได้ห้าอันก่อนนะเจ้า เนี่ยเจ้า ง่ายดีนะเจ้า ตั้งน้ำหื้อเดือดเลยนะเจ้า ระหว่างตี้รอน้ำเดือดเนี่ย แม่ต้อมก็จะห่อขนมจีบหื้อหมดเลยนะเจ้า เนี่ยเจ้า เอาแผ่นเกี๊ยววาง แล้วก็ตักหมูใส่ แล้วก็หุ้ม กดแหมหน่อยนึ่งนะเจ้า เนี่ย ง่ายขนาดเลยนะเจ้า ดูชัดๆ แหมกำนะเจ้า อันนี้จะเป๋นขนมจีบแบบอันใหญ่นะเจ้า นี่ ง่ายขนาดเจ้า แล้วก็โวยตวยนะเจ้า เนี่ย กด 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 เทออกมาเลย เนี่ยนะเจ้า พอน้ำเดือดนะเจ้า ก็ใส่ผงปรุงรสหมูลงไป 2 ช้อนโต๊ะนะเจ้า แต่อันนี้ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำของกู้คนตวยนะเจ้า ใจ๊ไฟแฮงเนาะ เอาขนมจีบลงไปเลยนะเจ้า ใจ๊เวลาต้ม 10 นาทีนะเจ้า เพราะว่าแม่ต้อมทำลูกใหญ่นะเจ้า ใจ๊ไฟแฮงเลย หื้อน้ำเดือดตลอดก๋านต้มเลยนะเจ้า หื้อเดือดประมาณนี้นะเจ้า กนขยับมันหื้อหน่อยก็ได้นะเจ้า หรือว่าบ่กนก็ได้ เนี่ยเจ้า หื้อน้ำเดือดอย่างอี้เลย พอครบ 10 นาทีแล้วนะเจ้า ตักขึ้นเลย เอาใส่หม้อไว้นะเจ้า ตักขึ้นมาหื้อสะเด็ดน้ำก่อน แล้วก็เอาใส่หม้อนะเจ้า แล้วก็แม่ต้อมใส่น้ำมันงานะเจ้า เพราะว่าแม่ต้อมบ่ได้เจียวกระเทียมเนาะ ใส่น้ำมันงา บางร้านเปิ้นก็บ่ใส่น้ำมันเจียวกระเทียมนะเจ้า เปิ้นก็จะใจ๊น้ำมันงาเงี้ย คลุกน้ำมันหื้อทั่วก่อน แล้วก็เทลงบนถาดตี้เฮาจะขายเลยนะเจ้า แก่นใหญ่ขนาด อันนี้เป๋นขนมจีบกุ้งนะเจ้า ก็ใจ๊เวลาต้ม 10 นาทีเหมือนกั๋น ใผตี้ทำขายนะเจ้า แม่ต้อมแนะนำว่าหื้อแยกหม้อต้มระหว่างหมูกับกุ้งเนาะ เพราะว่าขนมจีบกุ้งเนี่ยมันจะมีมันกุ้งออกมาตวยนะเจ้า นี่ คลุกน้ำมันงาเหมือนเดิม ต้นทุนวัตถุดิบอยู่ตี้ 204 บาทนะเจ้า ทำขนมจีบหมูได้ 80 ชิ้น เฉลี่ยต้นทุนชิ้นละ 2 บาท 55 สตางค์นะเจ้า แม่ต้อมเอามาใส่กล่องอย่างอี้เนาะ บวกค่าใช้จ่ายต่างๆ ก้าน้ำ ก้าไฟ ก้าแก๊ส แล้วก็ก้าอื่นๆ นะเจ้า 25% ต้นทุนขนมจีบรวมค่าใช้จ่ายแล้วก็ตกชิ้นละ 3 บาท 19 สตางค์นะเจ้า ถ้าเฮาขายเอากำไร 50% ของต้นทุนเนาะ เฮาก็ต้องขาย 4 บาท 78 สตางค์นะเจ้า ก็คือขาย 5 บาทนั่นแหละ ส่วนขนมจีบกุ้งนะเจ้า ต้องไปบวกก้ากุ้งแหมกำนึ่งเนาะ มันก็แล้วแต่ขนาดกุ้งแหมกำนึ่งเนาะ ก็ลองเอาไปคำนวณดูนะเจ้า สำหรับใผตี้จะทำขายจะต้องมีคำถามมาแน่นอนว่า ห่อขนมจีบแจ้ตู้เย็นฟรีซไว้เนี่ย แล้วก็เอามาต้มขายแหมวันนึ่งอะ จะได้ก่อนะเจ้า แม่ต้อม ก็เดี๋ยวแม่ต้อมจะลองทดลองหื้อนะเจ้า แม่ต้อมเอาแผ่นพลาสติกมารองถาด แล้วก็ทาน้ำมันก่อน แล้วก็เอาขนมจีบวางเรียงลงไปอย่างอี้นะเจ้า ก็เดี๋ยวแม่ต้อมจะเอาไปแจ้ตู้เย็นนะเจ้า แจ้ตู้แช่แข็งเลยนะเจ้า แล้วก็ไว้แม่ต้อมจะมาต้มหื้อดูในคลิปถัดไป พร้อมทำน้ำจิ้มขนมจีบหื้อดูตวยนะเจ้า ส่วนคลิปเนี้ยแม่ต้อมจิ้มซอสอันจิ๊กโฉ่วไปก่อนนะเจ้า จิ๊กโฉ่วนี่ก็ลำนะเจ้า แต่ว่ามันจะออกเปรี้ยวอย่างเดียวเลยนะเจ้า วันพรุ่งนี้จะมาทำน้ำจิ้มขนมจีบตี้จะออกรสหวานนะเจ้า ส่วนขนมจีบกุ้งนี่แม่ต้อมก็จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดไปก่อนนะเจ้า อย่างใดก็ฝากติดต๋ามตวยนะเจ้า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋ามช่องปลูกปรุงกินกับแม่ต้อมตวยนะเจ้า แล้วปะกั๋นใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า